ปิดท้ายด้วยอีกหนึ่งเทคนิคนะครับที่อันนี้ผมบอกเลยว่าไมค์คอนเดนเซอร์ทั่วไปนั้นทำไม่ได้เลยนะครับและนี่คือความแตกต่างที่ทำไมผมอยากจะอวยไมค์ตัวนี้ซะเหลือเกินฟังดีๆนะครับคือไมค์ปกติทั่วๆไปที่มี rate ราคาใกล้กันเนี่ยเวลาเราใส่หูฟังแล้วเราอยากจะได้ยินเสียงร้องในตัวโปรแกรมด้วยเนี่ยในกรณีที่เราเปิดมอนิเตอร์เอาไว้มันจะได้ยินพร้อมๆกันกับเสียงสดของไมโครโฟนแยกกันก่อนนะครับเสียงที่ได้ยินมอนิเตอร์จากคอมกับเสียงที่เราได้ยินจากเสียงสดของไมโครโฟนถ้าเป็นไมค์ปกติได้ยินพร้อมกันแล้วไมค์ปกติเนี่ยไม่สามารถปิดเสียงสดได้ไมค์รุ่นก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อไหร่ที่เราปิดเสียงสดเนี่ยมันก็จะหายไปหมดเลยในคอมพิวเตอร์ก็จะไม่ได้ยินด้วยเหมือนคล้ายๆกับการปิดเสียงไมค์เอาไว้เหมือน mute ไมค์เอาไว้แต่อย่าลืมว่า Clean Audio นั้นแยกกันเอาไว้ตั้งแต่ต้นแล้วเมื่อไหร่ที่เราไม่อยากได้ยินเสียงสดเนี่ยให้เราปรับไอ้ตรงคำว่าไมค์เนี่ยไปเป็นศูนย์เลยให้มันแบบปิดเสียงไปเลยแต่ว่าไมค์เนี่ยมันไม่ได้ mute อยู่เนี่ยมันยังเปิดอยู่เลยเห็นไหมแล้วเทคนิคนี้เองเนี่ยคุณเอาไปปรับใช้กับไอ้พวกเอฟเฟกต์ Auto-Tune ได้เลยเฮ้ยอันนี้ดีเจ๋งคือเมื่อไหร่ที่คุณเปิด Auto-Tune ขึ้นมาแล้วคุณก็ร้องเพลงขึ้นไปเลยเนี่ยคุณจะได้ยินเสียงที่จูนมาแล้วในหูเลยแบบสดๆเลยผมลืมบอกเรื่องนึงไปครับว่ารูปแบบการอัดเสียงของไมโครโฟนรุ่นนี้เนี่ยจะใช้ด้านหน้าเพียงอย่างเดียวนะครับด้านหน้าคือตรงไหนด้านหน้าก็คือด้านที่มีปุ่มเนี่ยแหละคือเมื่อไหร่ที่เราจะอัดเสียงพูดอัดเสียงร้องอัดเสียงเครื่องดนตรีเนี่ยเราหันด้านเนี้ยที่มีปุ่มเยอะๆๆเข้าหาสิ่งนั้นถ้าเกิดว่าเราหันอีกด้านนึงเนี่ยมันคือด้านหลังของตัวบันทึกเสียงของตัวไดอะแฟรมแล้วเพราะฉะนั้นเสียงตรงฝั่งเนี้ยมันจะคุณภาพไม่ดีมันอาจจะเบามันอาจจะไม่คมชัด